เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ช่อง J is God นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม เล่น Roblox นะครับ เล่น map เพื่อนของผมนะครับ แบบนี้ญาติเดียวกันกับ Ranger Peach นะครับ อันนี้ Ranger Sea นะฮะ โอ้โหเฮียเก็บโปะไอเวน เป็น map แนววันพีซนะครับ เป็นแนวผจญภัยนะฮะ ซึ่งเกมนี้จะฟาร์มได้นะครับ ฟาร์มง่ายมาก ง่ายมากจริงๆนะฮะ นี่คือเซิร์ฟที่ผมเพิ่งเข้ามานะครับ เวลตันเกมนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 500ถึง600 นะครับ ผมจำไม่ได้นะ ผมไม่ได้เล่นแบบนี้ game pass แบบนี้นะครับมี อ๋อ ไม่ใช่สิ shop กดผิดนะพี่เกมกด setting เฉยเลยนะครับ shop นะครับ ก็จะมี Midnight Blade item no differ defect ช่างแม่ง Coffin Boat Coffin Boat นะเรือลงศพนะเรือของมีฮอก นี่ผมจะมาสอนล่านะครับสำหรับก่อนนี้นะ สอนฟาร์มนะครับ สำหรับก่อนนี้นะครับเวล400นะครับถึง500นะฮะ จุดฟาร์มจุดแรกนะครับเราก็จะมาใช้ spawn ก่อนเนาะ จะไม่มีการสุ่มของนะครับแบบนี้ เอ้ยก่อนนี้ไม่มีสุ่มของครับแต่ก่อนอื่นจะมีนะครับ เนี่ยจะมี2ตัวนะครับแต่สามารถถ้าคนที่เวล400บวกรับ quest ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ มาตีไอ มันชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ นี่แต่โยรู้ skill เดียวก็ตายนะครับเกมนี้อัพ stat ได้เรื่อยๆนะดู stat ผมดิ200เนี่ย ผมอัพให้เลือดเลย เลือด ใช้ได้นะเลือดผม นี่คือดาบของทันจิโร่นะครับ ส่วนวิธีทำก็ ฉันต้องการ500 iron แล้วก็250 diamond head นะครับแล้วก็ Nichirin copper นะครับแล้วก็ water ingot นะครับซึ่งผม ไปทำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสอนหาของนั่นนะฮะ นี่อยู่นี่ครับ water ขอ โชว์นะครับถ้าเกิดว่ากดเปลี่ยนดาบก็จะ ตัวละครเราจะเสียชีวิตครับหรือว่า death bonding นะครับ ผมจะพยายามไม่พูดคำหยาบเราช่วงนี้เพราะว่า ไม่รู้อ่ะผมเป็นคนดีนะครับ นี่ครับก็จะถือดาบท่าเท่ๆถ้าถือดาบแม่งคุ้นๆว่ะ <laughs> นี่โคตรเท่โคตรเท่ dash เกมนี้ผมไม่แนะนำให้เดินแล้วก็ dash นะให้แนะนำกระโดดและ dash จะพุ่งได้ไกลกว่านะครับผม อ่ะ ตีนะครับมันขึ้นเกี่ยวกับ stat ดาบนะครับตีประมาณนี้ ปุ๊บ ตีช้าหน่อยนะฮะตีช้า skill Z Watering Well นะฮะ โอ้ เป็นท่าแบบหมุนนะครับตัวเอ็ก ฮิโนคามิเงาแล้วไม่ใช่ฮิโนคามิซามะนะฮะ ปั๊บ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 เย็ดเคปั๊บแต่ว่าผมว่านะครับ ใช้โยรุดีกว่า อันนี้ก็เป็นหมัดอาคาสะนะฮะผมจะตายแล้ว skill Z Shock Wave โป้ง X Freeze Compass นะ Compass หรือ Compass นะเฮ้ยกดผิด ก็ไปท่าที่อาคาสะใช้นะ นี่ skill C นะครับ Making Donut ป้าบ ล็อกเป้าด้วยนะฮะไอ้ท่าเมื่อกี้นี้ มันขึ้นอยู่กับ stat นะที่มันไม่แรงเพราะว่า เดี๋ยวผมให้ดู stat หมัดผม100เอง โคตรเบา โคตรจอกหมา นี่ฮิโนคามิกับซามะ ไม่ตาย ฟัน Making Donut ป้าบ โอ้โห ผมจะตายกับผีน้อง skill Z หวังผลได้นะ ดู ฟุบ แต่ว่าตีไอ้กระจอกหมานี่มันจะ drop เลือดของมูซัน ซึ่ง ไอ้แก่นี่ไม่ drop นะเลือดผมเหลือ100นะฮะ เดี๋ยวนะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นโยรุกันนะ เพราะว่า เฮ้ยว่าโทษดิชลินแม่งกอก <laughs> ขอไปนะถ้าเกิดว่าผมอมไม้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนหรือแบบเสียงที่ไม่ถูกใจคุณผู้ชมนะครับ ก็ขออภัยนะครับ แต่ว่า นี่มีอันนี้ด้วยนะฮะคูไนนะฮะ ผมโคตรชอบท่าเดินเลย แบบท่าเดินแบบนารุโตะอะไรเงี้ย นี่โยนมีด โยนคูไนสิ โยนมีดหาเลยล่ะ อันนี้ก็จะเป็น ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเซนิสึนั่นไง เซนิสึนะครับจะใช้เยอะมากกว่าทันจิโร่นะครับ ก็คือ500 iron นะครับ iron เนี่ยหาได้จากเกาะวันพีซนะ Demon Head ได้จากการตีมูซันนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีน้อยนะ ผมยังมีแค่เท่าไหร่วะ ไม่ใช่สิ item นี่243 อันครับ แล้วก็ นิชลิน copper ก็ drop จากมูซันครับ Lightning Ingot ก็ drop จากมูซันครับ อันนี้มีราคานะฮะ กดได้ไหมคุยกับมันไม่ได้นะครับ ต้องไปฟาร์มของก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มของกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปฟาร์ม iron นะฮะ iron ฟาร์มตรงไหนนะครับ ขั้นแรกทุกคนเดินตามผมมาครับ เดินมาท่าเรือนะฮะ เราจะไปเกาะวันพีชนะฮะ ส่วนเกาะวันพีชอยู่ตรงไหนนะครับ ตามมาฮะ ส่วนใครที่มี map อื่นๆที่แบบอยากให้ผมไปลองเล่นก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับเผื่อผมอาจจะไปลองเล่น map ต่างๆครับ ได้ผมจะได้มีคอนเทนต์ทำนะ ผมไม่ค่อยมีคอนเทนต์นะครับ ช่วงนี้นะฮะ นี่เกาะวันพีชจะอยู่ข้างขวา ซ้าย เอ้ย ขวามือนะของเกาะดาบพิฆาตอสูรครับ ให้เรามาตรงนี้ ฮะ <laughs> ฮะ ชีเปลือยนี่วะ เงียบเรามาก่อนเงียบแล้วเราก็จะรับ quest ไม่รับก็แล้วแต่นะไม่มาตีพลเรือกราฟนะฮะ เราจะได้25 iron นะครับ เราต้องการ300ใช่ไหมก็ตีครบ300ไปนะ iron ผมมี300โอเค เป๊ะ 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 นะฮะ รอนะครับ การตายของเกมนี้ค่อนข้างรอนานนะครับ แล้วก็เก็บโปะยากนะครับ เกมนี้ถ้าเกิดแต่ถ้าเล่นในโทรศัพท์ก็แค่กดปุ่มนะมันง่ายมากนะส่วนนี้เงินผมมีเยอะๆเพราะว่าผมแอดมินเสกให้นะครับ ฮะ <laughs> ผมเพิ่งเห็น what the fuck เดี๋ยวนะ มันต้องการ300หรือ500วะ ชิบหายแล้วกูเพิ่ง reset มาด้วย ถ้าเกิดว่า500นี่ ความเชี่ยเชี่ย ว้าไม่ใช่ ฟาร์มใหม่หมดเลย โอเคนะครับ กูต้องมานั่งฟาร์มนะครับ ซึ่ง ขี้เกียจอะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัวไปฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ผมฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับผมก็เป็นการทำการฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ครบ 500 อันครับ แต่เกินมา 5 อันนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่แคร์ เนี่ย 505เอ้ย 505 อันนะครับ ผมจะทำดาบเซนิสึนะฮะ เดี๋ยวผมไปให้ดูวิธีการทำของไอหมัดอาคาสะก่อนนะฮะ หมัดอาคาสะนะครับ เดี๋ยวผมขอรีวิวก่อนเนาะ shock wave นะครับซาแซด การปล่อย ขึ้นไปนะครับปั๊บ แล้วก็ทำไมวนกลับมา freeze ถ้า X นะครับ freeze compass นะ โต้ง C making a donut นะฮะปั๊บ ฟุ๊บ แต่ว่า ถ้าเราใช้เราจะโดน damage ด้วยนิดนึงนะฮะ ใช่นะฮะ ขอดูหน่อยสิเอ้ย ช่างแม่งเซนิสึ หมัดอาคาสะอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะ give me demon head แล้วก็ demon head demon bleed beetle drop จากมูซันนะฮะ 100 demon head drop จากมูซันและ 500,000 เยน for my style ส่วนถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นหมัดอื่นครับเราก็จะสามารถมาคลิกที่ไอ้นี้ได้นะ เพื่อจะเป็นการเอาหมัดอาคาสะคืน แต่ผมว่า ตอนนี้หมัดอาคาสะน่าจะเฟี้ยวสุดในเกมแล้วมั้ง แล้วก็ยังมีอีกดาบหนึ่งนะครับ เป็นดาบเรนโกคูครับ ดาบเพลิง อยู่ไหนนาผมจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงส่วนไหนของโลก เอ้าเจอแล้วเจอแล้วใช่ไหมไม่ใช่ ตรงไหนวะ อ๋อเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว แต่ว่าจะใช้แพงสุดเลยนะเนี่ย ใช้เงินประมาณหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน น่าจะ1 ล้าน เฮ้ยต้องการ1 ล้านอ่ะผมนับทำไม1,000 iron และ500 demon head และ Nichirin copper แล้วก็ flaming ingot แล้วก็ทำหน้าอูไม่แล้วก็ถือดาบนะครับ เฟียวๆอย่างนี้เลย แต่ผมจะมาสอนทำทั้ง3ดาบเลยนะฮะ แต่ว่าทุกคนต้องการฟาร์มนะฮะ แต่ว่าผมเนี่ยฟาร์มง่ายๆเพราะว่าผมมีโยรุนะครับโยรุผมแนะนำให้ซื้อมากเลยนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ใครซื้อเคยซื้อแบบ game pass ทั้งหมดนะครับของ map ของเพื่อนผมนะครับ Ranger Peach นะครับ ก็จะได้ game pass มาทั้งหมดนะครับ อันทุกอันเลยที่แบบขึ้นเนี้ยแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เพิ่ม game pass อื่นขึ้นมานะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะบอกในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าเขาเพิ่มไม่ drop แล้ว drop แล้วเนี่ย Demon Bleed Bottle ไม่ใช่สิ เลือดนะฮะเลือดของอากาศะนี่มันต้องการเลือดนี่ แต่ว่า วิธีเรียกมูซันก็เอาเนี่ยแล้วก็ถือนะครับแล้วก็เดินชนนะ เดินชนหรือคลิกก็ไม่รู้นะ ไอ้มูซันเนี่ยตีทีเดียวก็ตายหาแล้วนะ ส่วนมันจะ drop อะไร อ๋อนี่ไง Nichirin copper ผมขาดอันเดียวนะ ทุย ขาดโอ้โหไอ้ห่าเยอะเลยว่ะ จะไม่ผมมี193อันนะตอนแรกผมมี200อันนะ ลบด้วยเนี่ยติดลบด้วย อุ้ย เอ้าเมื่อผมติดมันเท่ากับหรืออ๋อเท่ากับ ผมงงเลยนึกว่าติดลบฟาร์มตั้งนานในห่าซึ่งถ้าเรามี item นะครับผมแนะนำนะฮะอย่าหาตายนะฮะ ถ้าเกิดว่าทำในเซิร์ฟวีมันก็จะง่ายกว่านะครับ แต่ไม่เป็นไรนะผมมีโยรุ pay to win สุดๆไปเลย drop ไหมโอกาส drop 10% นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันจะมีการันตีที่100ตัวนะครับ100ตัวอย่างน้อยต้อง drop เลย1ครั้งนะฮะใช่หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะฮะ ยังไม่ drop อุ้ย ตายไหมอุ้ยผมตีมันเท่านี้ skill X โยรุสามารถใช้ข้ามเกาะได้นะฮะข้ามไปเกาะนู้นได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนนี้แบบผมได้แบบของครบแล้วนะฮะ โอเคครับผมโอ้โหกว่าจะฟาร์มเสร็จ ผมตีมูซันไปกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ตัว กว่าจะครบโอ้โห ไหนจะ bug Demon Head ผมติดลบอะไรอีกก็ไม่รู้ ไหนจะหาไออันนี้หาง่ายอะผมตี3ตัวได้แล้วน่ะ โอเคเอาเป็นว่าผมครบของแล้วนะฮะได้เวลาทำเลยนะฮะ การอื่นนะครับ drop แป๊บ drop ของแป๊บ drop แป๊บ drop แป๊บ เอา drop สีสัตว์ นิจิน copper เหลือไว้สักอันหนึ่งก็พอ drop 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 ให้หมด drop ให้หมด drop ให้หมดเนี่ย ผมดูของ ไอ้สีฟ้าเนี่ย drop บ่อยชิบหายเลย โอเคครับผม โอ้เฉียดลืมเปลี่ยนภาษาแล้ว นี่ อ๋อเงียบ ปรับได้แล้ว โอเคผมจะรีวิวเลยนะครับ ฟาร์มตั้งนานฟาร์มแบบโอ้โหกว่าจะเสร็จไอ้เหี้ย แบบ คือมึงนานอ่ะนานแบบเยอะอ่ะนานมากอ่ะ แบบประมาณ10 ถึง 20 นาทีได้แต่มันไม่ค่อยนานมากผมมีเวลานะฮะ อุ้ยโคตรเท่ดูภาพดิโคตรเท่ตัวนี้ ถ้าใครจอยผมมาทันก็ เอาไปผมไม่ห่วงนะฮะเพราะว่าผมยังไม่อยากทำนะเดี๋ยวหาเวลามาทำคลิปนะ คลิปนี้จะตั้งว่าสอนหาของและสอนวิธีทำดาบนะฮะ ชื่อคลิปโคตรปัญญาอ่อนเลย นี่ ทำไมชื่อ เอ้า เอ้าเชี่ย แอดมิน <laughs> ดูชื่อท่า เออช่างแม่งนะครับ ตีธรรมดาก็ตีช้านะฮะ แซดผมไม่รู้ชื่อท่านะฮะ หุย ฮะฮะฮะทำไมมันเป็นสีฟ้า เอ็กอะ เช็ดแค่เช็ดแค่โอ้อย่างกากเลยเฮียเอาไว้ว่า โยรุดีสุดนะฮะ ในเกมนี้ผมว่าดาบที่ดีกว่าโยรุไม่น่าจะมีแล้วแหละ เกมนี้นะครับ Pay to win ได้นะฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ลิงก์เดี๋ยวชื่อ map ผมจะทิ้งไว้ในชื่อคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม แล้วเจอกันนะครับผม